ผู้ชมครับสวัสดีจากรายการต่างก็ดีนะครับ ความดีที่แตกต่าง ตอนนี้ทางทีมงานรายการของเรานะครับนำทีมโดยโอมสมรัชนะมุนสายพิธีกรและผู้ผลิตรายการ แล้วก็โยธินบีสตูดิโอนะครับเรากำลังรอสัมภาษณ์อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ซึ่งแน่นอนว่า เราตอนนี้เราอยู่ที่วัดร่องขุ่นแล้วนะฮะที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เดินทางมาถึงเมื่อคืนนะฮะตรงนี้จะเป็นหอศิลป์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ด้วยนะครับ Hall of Masterwork ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ เนี่ยครับอาจารย์มาแล้วฮะ ขี่แว้นมาแล้วครับปะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ต่อให้กันนะครับ ติดติดตามรายการต่างก็ดีนะครับพอดีมาสัมภาษณ์อยู่พิมพ์คำว่า ไม่ เบนซ์เบนซ์เอาของวางตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวฝากรบกวนเบนซ์ถ่ายถ่ายแพร่ภาพสดนะ อ่ะ ตอนนี้ก็สดอยู่